นี่คือภาพแรกบนเวที ทุกท่านเข้าที่เตรียมตัวระวังปรบมือและส่งเสียงเชียร์ดังๆแพทองธารชินวัตรจะเป็นทางการ เสียงมาเสียงมาปทุมธานี
อยู่ที่นี่กับพรรคเพื่อไทยแล้ว
หัวหน้าพรรคเพื่อไทยครับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว เอาด้านหลังด้านหลังและกรรมการส่งเสียงปทุมธานีมาดังๆ เอาละครับเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพจากมุมสูงบนเวทีนะครับตอนนี้ขอเรียนเชิญผู้สมัครนะฮะปทุมธานีทั้ง7 เขต
ทั้ง7 เขตค่ะ
นะฮะเรียนเชิญนะครับและภาพนี้จะเป็นภาพในข่าวค่ำคืนนี้และจะเป็นภาพหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์ทุกฉบับวันพรุ่งนี้เตรียมตัว
ส่งเสียงได้ส่งเสียง 1 2 3
และตอนนี้ครับ เรานำอากาศยานไร้คนขับขึ้นบินเพื่อบันทึกภาพประวัติศาสตร์ส่งเสียงเฮเสียงกรี๊ดปทุมธานีดังๆ
ขอเสียงปทุมธานีที่เลือกเพื่อไทยหน่อย
แฟนคลับมากนะครับตอนนี้ถือเป็นสถานที่ที่เพื่อไทยมาทีไรโอ้อบอุ่นครับ
ใช่ค่ะ บางคนมากันตั้งแต่3 โมงเย็นให้มา3 โมงเย็นขอเสียงหน่อย
เอาละครับ พี่น้องที่อยู่ด้านหน้านะครับ ได้ ส่งเสียงเชียร์ได้ให้กำลังใจเพื่อไทยเต็มที่ด้านหน้าเนี่ยเป็นกลุ่มแฟนคลับที่ถือเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่เป็นแฟนคลับเยาวรุ่นขอเสียงแฟนคลับเพื่อไทยเยาวรุ่นยังไง
ขอเสียงคนอายุต่ำกว่า 20 หน่อย
และตอนนี้เรากำลังบันทึกภาพพี่น้องอยู่ข้างล่างช่วยกันนะจะมีภาพท่านปรากฏในหนังสือพิมพ์และข่าวค่ำในนี้ส่งเสียงเฮ ดังๆ
สุดยอดปทุมธานีไม่เคยทำให้ผิดหวัง ว้าว เดี๋ยวขอ เพื่อเป็นเขาเรียกว่าประเพณีของเราพี่โอปอต้องขออนุญาตเช็คเสียงหน่อย
ครับ ครับ
ว่าวันนี้7 เขตปทุมธานีมารวมกันอยู่ที่เวทีปราศรัยเพื่อไทยจริงหรือเปล่า
แล้วก็เป็นการเช็คด้วยนะครับ
ค่ะ
คล้ายๆกับน้องๆ Primary Vote
ค่ะ
ว่าแต่ละเขตเป็นอย่างไรเสียงแน่นแค่ไหนยังไง
ค่ะ
น้องเดียเริ่มที่เขตแรกเลยครับ
เดี๋ยวเดียกับพี่โอปอจะแข่งกันเพราะฉะนั้นห้ามมีเขตไหนน้อยหน้ากันโอเคไหมคะงั้นขอเริ่มจากเขตหนึ่งนะเดียนับ1 2 3ได้เฮดังๆนะคะ เขตหนึ่ง 1 2 3
เขตหนึ่งหมายถึงเขตของที่น้องอยู่นะครับอย่าไปขโมยเขตเพื่อนนะฮะ เอาเขตใครเขตเขา
เอาใหม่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 เขตหนึ่งดังๆใครรู้ตัวว่าอยู่เขตหนึ่งขอเสียงเฮดังๆ1
เอาใหม่เขตหนึ่งใหม่เขตหนึ่ง
2 3อยู่ตรงนี้
คะแนนเสียงอยู่ด้านหน้านะครับส่วนใหญ่เป็นแฟนคลับเยาวรุ่นและดีว่าปิดเทอมนะฮะก็เลยได้มาเชียร์เขตหนึ่งเขตสองเตรียมตัวนะฮะโอ้โหแล้วแฟนคลับรอกรี๊ดนะฮะใครเป็นกองเชียร์เขตสองเข้าที่ระวังขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กำลังใจเขตสองปทุมธานีดังๆครับ
ค่ะ ค่ะ สาวสาวสาว
แฟนคลับ
สาวสาว
ของราชสีห์เมืองปทุม
ใช่
สุภชัยนพขำเสียงมา
อ้าวเขตสามเขตสามเตรียมตัว
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะ แฟนคลับข้างหน้าถามว่าสุภชัยคนไหนครับผม อ่ะให้ยืนหน่อยราชสีห์เมืองปทุมสุภชัยนพขำครับ
เขตสามพร้อมยัง1 2 3
ลักษณะเหมือนเขาประมูลร่องน้ำนะฮะเขตสามอยู่ตรงนี้ เอาเตรียมตัว เขตต่อไปเขตสี่ขอเสียงดังๆครับ
เขตสี่สสสุรินทร์ เขตห้านะ พร้อมระวังเอ๊ะ
เดี๋ยวยัง
ยังไม่ได้นับเลย เขตห้า 1 2 3
เขต6เตรียมตัวครับเขต6เข้าที่ขอเสียงเขต6ปทุมธานีดังๆครับพี่น้องครับ ผมอยู่ตรงนู้นครับผม
เขตสุดท้ายวอร์มเสียงดีๆเขต7 1 2 3
ผมว่าหลายท่านมีการรับหลายจ็อบนะฮะ เขต5ก็เป็นเขต6ก็เป็น เอางี้ขอทุกเขตตั้งแต่เขต1ถึงเขต7ปทุมธานีขอเสียงแบบอลังการแน่นๆ7เขตปทุมธานี เสียงมาเสียงมาปทุมธานี7เขต
เยี่ยมเยี่ยม
บางคนเฮเสร็จหันไปถามเพื่อนว่าเราเขตไหนนะครับ เอาว่าเชียร์กันทั้ง7เขตได้ไม่ได้ เลือกไม่เลือก กาไม่กา กาพรรคเพื่อ กาพรรคเพื่อปรบมือส่งเสียงใหญ่ดังๆแน่นๆครับ ตอนนี้
ค่ะ
เราจะขออนุญาตจัดระเบียบแล้วก็นำป้ายลงนะฮะเพราะจะเข้าสู่โหมดของการถ่ายทอดสดแบบเต็มๆบนเวทีโดยเราจะเบิกฤกษ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เวทีเป็นการเอาฤกษ์เอาชัย
ค่ะ
ชูธงปักชัยเพื่อไทยแลนด์สไลด์ ขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว เสียงจากปทุมธานีดังๆ
พี่น้อง ชาวประทุม ผู้รักประชาธิปไตย ต้องการพรรคเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลที่เคารพรักทุกท่านทุกคนครับ ประทุมธานี คิดใหญ่ ทำเป็น เพื่อพวกเราชาวปทุมและเพื่อคนไทยทุกคน พี่น้องที่เคารพครับ ผมหมอชลน่าน ในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย จริงๆอยากจะบอกกับพี่น้องว่า ผมเนี่ยได้มาอาศัยใบบุญอยู่กับพี่น้องที่ปทุมที่คลองห้านี่ก็ถือโอกาสแนะนำตัวคนปทุมธานีด้วยอีกหนึ่งคนครับชลน่านศรีแก้วครับ พี่น้องที่เคารพ เพื่อไทยเรานะครับ จะจับมือกับพี่น้องชาวปทุม เพื่อคิดใหญ่ครับ ถามว่าทำไมพวกเราต้องคิดใหญ่ พี่น้องครับ8 ปีที่ผ่านมา ใครมี ความทุกข์ระทมจมอยู่กับกองนี้ ใครถูกเอารัดเอาเปรียบถูกกดขี่ข่มเหงใครที่ถูกล่วงละเมิด ขาดสิทธิเสรีภาพขอเสียงหน่อยครับพี่น้อง พี่น้องยังจะอยู่กับกองทุกข์นี้ต่อไปอีกไหมครับ พี่น้องครับ กองทุกข์ที่เราเจออยู่ในวันนี้ ไม่ต้องไปไล่เรียงไม่ต้องไปสอบถามใครพวกเรารู้อยู่แก่ใจว่า มันเกิดจากสามปอพี่น้อง เพราะฉะนั้นคิดใหญ่ เรื่องแรกสุดพวกเราต้องมาช่วยกันเอาสามปอออกไปก่อนครับพี่น้องสามปอออกไปสามปอ ประยุทธ์ ต้องช่วยกันจริงๆครับพี่น้อง การเอาประยุทธ์ และสามปอและระบอบประยุทธ์ออกไป พี่น้องไม่ต้องใช้แรง ไม่ต้องใช้กำลังไม่ต้องใช้กำปั้นไม่ได้ใช้ศอกไม่ต้องใช้เข่า วันที่ 14 พฤษภา พี่น้องเพียงแต่เข้าคูหาปากกาเตรียมไม่พร้อมบัตรเลือกตั้ง2 ใบเลือกพรรคเพื่อไทยเท่านั้น จากนครธรรมราชครับพี่น้องครับ เลือกตั้งครั้งนี้มีบัตร2 ใบ บัตรเลือกพรรคเลือกบัญชีรายชื่อ บัตรเลือกคนบัตรเลือกเขตปทุมธานีเรามีทั้งหมด7 เขตขอยกเขตทั้ง7 เขตครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ ถ้าเราไม่ใช้โอกาสนี้เอาประยุทธ์ออกไป ถ้าเราไม่ใช้โอกาสนี้ เอาสามปอออกไปเอาระบอบประยุทธ์ออกไป สิ่งที่พี่น้องทนทุกข์ทรมานมา8 ปี สิ่งที่พี่น้องคาดหวังหลังจากนี้จะมีชีวิตที่ดีมีโอกาสที่ดี โดยเฉพาะจะได้รัฐบาลที่มาจากพี่น้องโดยตรงคือพรรคเพื่อไทยสิ่งนั้น จะสูญสลายพี่น้องยอมไหมครับ เรามาช่วยกันเข้าคูหากาเพื่อไทยเท่านั้น พี่น้องครับ พรรคเพื่อไทย ประกาศชูธงครับ ปักชัยแลนสไลด์ทั้งแผ่นดิน เรา ประกาศว่า ถ้าเราได้รับ ฉันทานุมัติ ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องเกิน250เสียงขึ้นไปเรา สามารถที่จะแลนสไลด์ได้ แต่พี่น้องครับ มาถึงวันนี้250เสียงขึ้นไปไม่พอครับ เพราะเขาบอกว่า ถ้าเพื่อไทยได้250เขาจะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย โดยเอาสว250คนมาร่วมเลือกนายกด้วยพี่น้องครับ350ไม่พอขยับไปที่310ขึ้นไปกันพี่น้อง ถ้าพวกเราจับมือกันอย่างมั่นคง เอาอำนาจของเรา ที่แท้จริงใส่ไปในบัตรเลือกตั้ง310จะเป็นเครื่องชี้วัดทันทีครับพี่น้อง 1 สว250จะกลับมาเคารพเสียงพี่น้องประชาชนทันที ยอมรับในเสียงข้างมากมาช่วยเราเลือกนายกที่มาจากพรรคเพื่อไทยครับ ถ้าสวยังไม่มีจิตสำนึก ยังไม่มีความอาย ยังไม่เกรงกลัวต่อบาป เรา ไม่หวังจากเขาก็ได้ แต่เราหวังว่าพรรคการเมืองที่พี่น้องประชาชนเลือกนะครับ พรรคลำดับถัดไปที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยจะมาจับมือกับเราเลือกนายกที่พรรคเพื่อไทยส่งรายชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีมาเป็นรัฐบาลพรรคเพื่อไทยและของพี่น้องประชาชนครับ พี่น้องครับ มันจำเป็นจริงๆที่เราต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดถ้าได้ครึ่งครึ่งกลางๆ260เสียงเราอาจจะไม่มีรัฐบาลครับ เพราะอะไรครับ เพราะเขาบอกว่า เขาก็จะไม่ให้รัฐสภาเลือกนายกได้ เรามี250ถ้าไม่มีสวช่วยไม่มีสสช่วยไม่ถึง376ครับเลือกนายกไม่ได้ เลือกกี่ครั้งก็เลือกนายกไม่ได้ เอาบัญชีรายชื่อทุกพรรคการเมืองมาเลือกก็เลือกไม่ได้เอาคนนอกมาก็เลือกไม่ได้สิ่งที่เกิดขึ้น คือพี่น้องต้องอยู่กับรัฐบาลรักษาการที่มีนายกชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาเอาไหมครับ เอาไหมครับ ถ้าไม่เอาพี่น้องต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดครับ ต้องคิดใหญ่ในใจจริงๆไม่รักพี่ไม่เสียดายน้องไม่เลือกพ่วงครับ ถ้าเลือกพ่วงพวกเราร่วงกันหมดมีรัฐบาลชื่อประยุทธ์จันทร์โอชา พี่น้องครับ จึงเป็นเรื่องคิดใหญ่ โดยเฉพาะพี่น้องชาวปทุม ปีนี้เรามี7 เขตเลือกตั้งครับแล้วผมเองอยู่กับพี่น้องปทุมมาผมมั่นใจว่าพี่น้องชาวปทุมเราคิดใหญ่เป็น เราทำใหญ่เป็นและมั่นใจในตัวพี่น้องมาก ดังนั้นพรรคเพื่อไทยเคารพการตัดสินใจของพี่น้องครับเราเลยเลือก ว่าที่ผู้สมัคร ที่จะลงในเขตเลือกตั้งเพื่อมารับใช้ดูแลพี่น้องประชาชนและที่สำคัญครับ7 คนนี้ จะเป็นคนไปยกมือให้ว่าที่นายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเรา พี่น้องครับ พี่น้องทราบไหม ว่าพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ จากผลการสำรวจความนิยมว่าคนที่เขาอยากให้เป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยชื่ออะไร ทราบไหมครับ เชื่อไหมครับ ทุกโพลทุกสำนักบอกว่า คุณอิงแพทองธารชินวัตรครับ เป็นนายกอยู่ในหัวใจของพี่น้องประชาชนไปแล้วครับ ข้อดีด้วยนะครับ ถ้าเลือกคุณอิงแพทองธารเป็นนายกได้แถมลูกชายตัวน้อยๆด้วยนะครับ แล้วพวกเราจะเห็นคุณแม่อุ้มลูกชาย ไปแถลงนโยบายต่อรัฐสภาบอกว่าจะเลี้ยงลูกคนนี้ให้ดีที่สุดและเลี้ยงพวกเราดูแลพวกเรา ให้ดีมากกว่าดูแลลูกคนนี้ด้วย จะเป็นอย่างนั้นไหมครับพี่น้อง ดังนั้นพี่น้องผู้ชมครับเป็นโอกาสของเราแล้ว7 เขตเลือกตั้ง เป็นการคิดใหญ่ ในวันที่14ถ้าพวกเราคิดใหญ่ยกจังหวัดทั้ง7 เขตเลือกตั้งนั่นคือบันไดขั้นแรกครับ ผมในฐานะหัวหน้าพรรคขออนุญาตประกาศตรงเวทีนี้ เพราะว่าที่ผู้สมัครของเราได้ผ่านการทำ primary vote หรือรับฟังความเห็นจากพี่น้องประชาชนจากจังหวัดปทุมธานีเรามาเรียบร้อย เขตเลือกตั้งที่1ครับ คนนี้มั่นใจ เพราะอยู่กับพวกเรามานานเป็นอดีตรัฐมนตรีเป็นสสหลายสมัย ไม่ประมาทครับ มีพื้นที่เพิ่มเป็น21ตำบล และหนักหนาสาหัสที่สุดคือมีตำบลใหม่11ตำบล เขาเลยตากตำทำงานหนักหน้าเลยดำ ดำเมื่อโดนแดดครับพี่น้อง สุรพงษ์ อึ้งอัมพรวิไลครับ พี่ฮะของผมนะครับดูแลพี่น้องประชาชนอย่างดีที่สุดหมายมั่นปั้นมือครับขอพี่น้องเขตเลือกตั้งที่หนึ่งได้ไว้วางใจ เขตเลือกตั้งที่สองครับเป็นหนุ่มน้อยผู้โชคดี คนนี้มั่นใจครับพอแบ่งเขตเลือกตั้งมาแล้วบอกว่า พี่เต๋า พี่ทำไมดูดีที่สุด พี่เต๋า ทำไมพี่เป็นผู้แทนโดยยังไม่ต้องเลือกเลยเพราะมีความมั่นใจมากครับว่าในพื้นที่เขตเลือกตั้งที่สองเทหัวใจให้ชายหนุ่มคนนี้มาหมดแล้ว เต๋า สุภชัยนพคำครับ ใครที่ชอบเรือแข่งนะครับ เรือพาย เรือยาวพี่เต๋าถนัด เขตเลือกตั้งที่สามครับ คนนี้ เป็นคนใหม่เข้ามาแต่พรรคเพื่อไทยภาคภูมิใจมากนอกจากจะตัวใหญ่และใจใหญ่มากครับ ดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างดีมั่นใจเราปักธงได้แน่นอนในเขตเลือกตั้งที่สามจ่ายศครับยศศักดิ์ชวนประเสริฐครับ ตัวใหญ่ หัวใจใหญ่ครับ แต่หลังค้อมอ่อนน้อมถ่อมตนเพื่อพี่น้องประชาชนอยู่ตลอดเวลา พี่น้องที่เคารพครับเขตเลือกตั้งที่สี่ เขตนี้สู้กันมันแน่ สู้กันมันแน่ มีเสียงบอกว่าไม่กลัวสู้ได้สบายมาก เป็นเด็กดีสสของพรรคเรามา ดูแลอยู่กับพี่น้องมาตลอด มั่นใจจะนำความรู้ความสามารถมารับใช้พี่น้องได้อย่างดีสุทินนพคำครับ เขตเลือกตั้งที่5ครับ เขตเลือกตั้งที่5เป็นสจหนุ่ม อยู่ในพื้นที่ที่ผมอาศัยอยู่มาดูแลบ้านผมอย่างดียิ่งนะครับหวังจะได้คะแนนแต่เสียดายผมกาให้ไม่ได้ เพราะผมต้องไปกาคะแนนที่นั่น เป็นคนที่มีความตั้งใจสูงมากครับพื้นฐานทางการดูแลรับใช้พี่น้องสืบทอดมาจากคุณพ่อคุณพ่อเป็นนายก เทศบาลเทศมนตรีนะครับสจฟลุก มนัสนัน เลนาวรัตน์ครับ กราบเชิญนะลูก ฝากเฟซบุ๊กไว้ในอ้อมใจของพี่น้องชาว บึงยี่โถ ชาวธัญบุรีและ10คลอง4 5 6 และ7นะครับพี่น้องครับฝากด้วยมั่นใจครับคนหนุ่มคนนี้ทำงานได้แข็งแกร่งแน่นอน เขตเลือกตั้งที่6ครับเป็นสส ปัจจุบันของเรายุบสภาเป็นอดีตสสเหมือนคุณหมอชัยยันผลสุวรรณครับ ราชสวายโคคตลำสามแก้วพี่น้องครับฝากดูแลด้วย และเขตเลือกตั้งที่7ครับ คนนี้ คุณหมอภาคภูมิใจมาก ลงไปอยู่ในพื้นที่พี่น้องรักมากบอกว่าต้องเลือกคนนี้นะครับคุณหมอต้องเลือกคนนี้นะครับ และเราก็ไปดูข้อมูลข้อเท็จจริงเป็นที่รักของพี่น้องประชาชนนายกยศครับยงยุทธมั่นบุพชาติ พี่น้องครับ ดูตัวผู้สมัครทั้ง7เขตแล้ว ประทุม